เราฝึกไปจนกระทั่งใจเข้าสู่ความเป็นกลางนะเป็นกลางแล้วบุญบาร,รมีทั้งหลายเราก็สะสมของเราไปเวลาวัดการปฏิบัตินะว่าดีหรือไม่ดีเนะี่ยเราไม่ได้วัดเป็นรายวันเราจะวัดคล้ายๆเกรดเฉลีย่ยนะเกร็ดเฉลีย่ยคือจิตใจของเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจิตใจที่เข้มแข็งเติบโตขึ้นมาเนะี่ยเพราะมันมีบาร,รมีมากขึ้นนะมันสะสมมาจากการสร้างความดีนานาชนิดนะ เป็นพลังของจิตบางคนเจริญสติอย่างเดียวนะความดีอื่นไม่เอาเลยนะ,จะเจริญสติจเจริญปัญญาอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่เอาเลยนะเรื่องศีลเรื่องอะไรไม่เอานั่น,น,นเลยพวกนี้จิตไม่มีพลังอย่างมีสมาธิบางคนก็ทําสมาธิเจริญปัญญาศีลไม่รักษาจิตจะไม่มีพลัง <laughs> นั้นพลังของจิตตัวนี้มันเป็นมวลรวมเป็นพลังรวมจากความดีทุกๆอย่างที่สะสมไปเรียกว่าบรารมีต่างๆนะ ถ้าสะสมบาร,รมีต่างๆมากพอแล้วเนี่ยจิตจะเกิดพลังที่จะก้าวกระโดดะจะเกิดเปลี่ยนเาเรียกว่าเปลี่ยนโคตรเปลี่ยนตระกูลได้พวกเราตอนนี้เรามีอยู่ในตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะคือตระกูลปุถุชนนะเป็นปุถุชนเมื่อจิตมันมีบุญบาร,รมีมากพอมีพลังมากพอแล้วเจริญสติเจริญปัญญามากพอนี่มันจะก้าวกระโดดเปลี่ยนตระกูลไปนะ ปอยู่ในตระกูลของโลกุธธร paddle. ตระนะตระกูลของพระอริยะเราจะรู้สึกเลยว่าเรามีาพ่อมีแม่ที่แท้จริงนะพ่อแม่ของเราในชาตินี้ก็จริงนะเป็นพ่อแม่จริงแต่เป็นในชาตินี้นะแต่พ่อแม่ของเราในสังสารวัฏนี้คือพระพุทธเจ้าเองเราจะรู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าพ่อแม่ของเราคือใครพี่น้องของเราคือใครมันจะรู้สึกอย่างนั้นเรารู้แล้วว่าบ้านของเราอยู่ที่ไหนพวกเราหลงออกมาจากบ้านนะ คล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆเด็กหลงทางเราเป็นเด็กหลงทางเด็กบางคนหลงทางมานานจนไม่รู้ว่าตัวเองมีบ้านอยู่พวกเราเนี่ยคือเด็กที่หลงทางมานานเราไม่รู้ว่าเรามีบ้านที่แท้จริงนะเราก็ไม่คิดที่จะกลับนี่พระพุทธเจ้าในเมตตากรุณาสูงนะท่านอุสาประกาศธรรมะออกมาลำบากขันมากเลยในการประกาศธรรมะคล้ายๆสอนวัวสอนควายให้ขึ้นต้นไม้ันนะไม่ใช่ง่ายนะสอนให้คนละกิเลสนนะ ดีไม่ดีมันก็แหวงเอานะันโกรธเราเมืนะ่อท่านอุธรรมท่านก็ชี้ทางให้เราพอเราเริ่มเดินไปเดินไปเนะี่ยถึงจุดที่เรารู้ความจริงแนละ้วว่าตัวเราไม่มีนะรูปธรปรมนามธรรมมีอยู่แต่ไม่มีเจ้าของไม่ใช่ตัวเรานะการกระทำนะมีอยู่แต่ไม่มีผู้กระทำใจมันอย่างนี้มันรู้จากความจริงของธรรมะนะมันล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีต,มตนล้างความ เห็นผิดในเรื่องวิธีปฏิบัติไม่งมงายหมดความลังเลสงสัยในพระรตนัไตรใจได้พระโสดาบันเป็นพระโสดาบันเนี่ยมันใช้เด็กหลงทางที่รู้แล้วว่าบ้านอยู่ที่ไหนแต่ยากกลับไม่ถึงบ้านเรารู้แล้วว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนรู้แล้วว่าพ่อแม่เราคือใครรู้ว่าพี่น้องเรามีคือปรรดาพระดิยะเจ้าทั้งหลายแต่ว่าเรายังกลับไม่ถึงบ้าน เราก็จะเกิดความภาคเพียรน,นะมุ่งมั่นศรัทธาของเราคราวนี้จะแน่นแฟนนะไม่คลอนแคละนะแล้เราก็จะขยันภาวนาไปเรื่อยบางคนก็ใช้เวลานานหน่อยนะยินทรียไม่แก่กล้าใช้เวลาเจ็ดชาตนะิเจ็ดชาติสั้นนิดเดียวนะเราเวียนตายเวียนเกิดนับชาติไม่ทวนบางคนก็สองสามชาติบางคนก็ชาติเดียวนะแล้วภาวนาไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วโอ้ยหาบ้านแทบตายบ้านอยู่ที่นี่เองนะหาสุรอบจกบักรวาลอยู่ที่จิตที่ใจที่บริสุทธิ์ขึ้มานี่เองจนะพบพระพุทธเจ้าตัวจริงนะจะพบว่าพ,พระพุทธเจ้ามีจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าที่ไปนั่งเข้าแถวนั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะหรือนั่งบางสำนักก็นั่งเก้าอี้นะพระพุทธเจ้านั่งอย่างนี้ มาสำนักก็นั่งสมาธิกระดุกกระดิกไม่ได้ด้วยเหมือนรูปปั้นไม่ใช่หรอกอะไรที่ยังเป็นรูปเป็นนามอยู่ไม่ใช่นิพพานนะรูปเป็นนามไม่ใช่นิพพานนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นตัณหาสิ้นทุกขสิ้นขัน,นแต่ว่ามีไหมสภาวะนั้นมีก็คือภาวะที่สิ้นทุกสิ้นขันสิ้นตัณหานั่นแหละเวลาที่ตายธาตุขันนี้แตกพลังงาน ที่มีอยู่ก็ทิ้งไม่ไหนโลกนะส่วนอมตะธาตุาอมตนะธรรมรวมก็กระพระณิพานไปะพรณิพนานไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงนะเยอะไปแล้วพวกเราเริ่มตาแป๋วแล้วยากไปฟังไว้ก่อนนะแล้วก็ขยันภาวนาทำให้ถูกสิ่งที่ผิดมีสองงานงึ่งไม่ตึงไปก็หย่อนไปตึงไปก็เพราะโลกหย่อนไปก็เพราะขี้เกียจ นะเพราะหลงโลกนะตึงไปเขาเพราะโลภมากอยากดีอยากพ้นทุกข์ก็แค่นี้แหละนะถ้ารู้เท่าทันจิตใจตอนนี้ตึงไปรู้ทันตอนนี้หย่อนไปรู้ทันก็นเข้าทางสายกลางเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูกถ้าถูกแล้วมันก็เดินของมันไปเรื่อยๆนะแต่ละวันบางช่วงก็เจริญบางช่วงก็เสื่อมแต่ภาพภาพรวมเนี่ยเราจะเติบโตขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งมันมีกำลัง ข้ามไปนะ